Go loco, loco.
กราบสวัสดีครับวันนี้ผมในช่อง STROMBO นะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตวันที่18นะครับผมก็ได้ห่างหายไปนานครับ แล้ว วันที่18นะครับโอ้ยแบตเตือนว่ะ แป๊บนึงดูเช็คก่อน โอเค ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม กล้องตอนนี้ ตอนนี้ผมได้อัปเดตนะครับผมฐานพ่อมดเวล2นะครับผม ทำไมอ่ะ ก็อัปเดตอัพยาแล้วกัน ตอนนี้ผมยังไม่ได้อัพฐานวิจัยนะครับก็เป็นโรงอาหารเวล8นะครับผม ก็ตอนนี้ก็เวล8 3อันแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ผมอัพได้แค่นี้นะครับผม จริงๆผมว่าจะอัพเป็นเวล9นะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปน่าจะเป็น EP 20วันที่20ครับผมก็จะ อัพนะครับผมโอเคนั่นก็ฐานอัพเป็นเวล4นะครับผม ก็จรวดผมเวล3นะครับ ที่จริงก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับผมก็ อัพไปงั้นๆแหละ ทำไมอ่ะอยากอัพมาครับ ก็ ต่อไปผมก็จะอัพบ้านนะครับเป็นเวล7หรือเปล่าวะเวล7หรือเวล8วะ ประมาณนั้นแหละ ก็เดี๋ยวเราไปตีฐานกันเลยครับ
กิจกรรมผมนะครับก็
ก็ผมบันละนี้ละกันอ้าว
100 sub ก็แจก 100 บาทนะครับ
ไม่ได้วะกดตีไม่แตก
ก็ส่งรูป
แต่ตังมันเยอะว่ะไม่ได้กลัวไม่แตก
ผมว่าไม่
บ้านหลังนี้ก็ผมว่าน่าตีนะแต่ไม่เอา โอ้หลังนี้เกินบอย
เขาจัดบ้านโคตรก๊อตเลย
เปิบอ้าวเน็ตช้าอีก นี่นะครับเหมือนกำแพงมันเยอะเกินไปครับแต่มันน่าตีเอาตังค์นะผมว่า ไม่เอา
ผมหาบ้านหลังเยอะ
บ้านนี้ก็ไม่น่าตีนะครับผมก็
เยอะเกิน
ไม่น่า หลังนี้โอเคตังค์เยอะว่ะ ซัดเลยบอซัดเลยบอ
เนี่ยห้อง
เหมือนเราต้องเข้าด้านบนนะครับผม
ครอบครัวครับ
แต่ผมว่าเข้าด้านล่างเนี่ยปืนมันเยอะ น่าต้องเข้าด้านล่าง
โอ้
อย่าไปหยอง ระเบิดเยอะว่ะระเบิดเยอะว่ะ นี่ระเบิดยัดไป2ลูกอ้าว ไปแล้วครับจังหวะนี้ ลงน้ำมนต์ลงน้ำมนต์ลงน้ำมนต์ ลงน้ำมนต์โดนช็อตไปดิช็อตไปดิ ผมว่า เฮ้ย ระเบิด ไป บอลลูน เพราะว่าบอลลูนน่าจะโดนยิงตายเลยกัน โอ้โหหิว สวย ก็ผมคิดว่าแบบนี้ก็ไม่มีอะไร เล่นช้าอยู่เล่นช้าเยอะเลย ก็จริงๆไม่เล่นช้าผมไม่ได้อัปเดตเฉยๆครับจริงๆก็ จริงผมควรลงคลิปตั้งนานครับ ตีตีดิ ไปครับ หล่อหล่อ ได้ตังค์ไม่ค่อยคุ้มครับ ผมต้องตัดตอนกลับบ้านเลยแล้วกัน
โอ้โหเป็นการแพ้ที่น่าอับอายขึ้นอยู่
อ้าว ผมกลับมาแล้วครับผมอัปเดตอะไรไม่ได้เลยโทษที
โอ้โห ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
การ ก็ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
บายไว้มีพอคลิปใหม่ๆของผมบ๊ายบาย ผมจะหาอัปเดต
บายไม่พลาดคลิปบ๊ายบาย